สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพามามนโคกมนปลาอีกคือเก่าค่ะพี่น้องมา หาเห็ดค่ะพี่น้อง มา พอแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกทุกท่านสุขุสุคน
เห็ดไข่เขียวบ้านน้องบัวค่ะพี่น้องน้องบัวตากแดดนี่แหละ ตอนนี้มื้อนี้ก็มาถึงมื้อนี้ก็ปลาแตก
พิกัด
หมานไผหมานมันกับบ้านน้องบัวดิ
ก็กำลังสิว่าพิกัดเก่า
มา เก่งก็ดีฝนก็ดีให้แต่ได้
ไข่เขียวครับ
ฝนตกเบิดคืนคือเก่า อย่าง
เห็ด ที่เราเขาเอิ้นว่าเห็ด
นั่งได้บ่
นั่งได้ครับ
โอ้ยมีดใหม่เขาเขา ไข่ขาว ขาหลอน
ของหอมครับ เก็บเอาทุกตอนล่ะพี่น้อง
เอาบ่ตอนหน่อย
เอาเบิดบ่ต้องจง
บ่
เนี่ย
ไข่เขียวงามๆค่ะพี่น้อง
ดอกงามครับ การหาเห็ดปวกนี่เป็นอีหยังที่หายากที่สุดเด้อพี่น้อง
หายากเลยเนาะของคันคันใดก็คุ้ม
อืม นั่นเปื่อยแล้ว ฮะ เอ้ยรอมาโดนเติบครับพี่น้อง
พอแล้วเห็ดปวก
พอแล้วครับ
บ่รู้ว่าหัวมันหรือเปล่าแต่ยางวนหาจนว่าบ่เห็นมี รุ่นนี้ก็สิลกเอาเลย
ลกเอาเลยครับ
เลยแล้วก็มี
แม่น ได้บ้าน
มีทั้งเห็ดปวกและไม่ใช่เห็ดปวก มีเห็ดที่ขายเห็ดปวกก็มี เลยตัวนั้น
นี่ได้สัมบบุญ
บ่ได้บ่ได้เบิ่งเบิ่งสภาพของมันเลย
บ่ได้แล้วนี่ เปื่อยแล้วนี่ เปื่อยแล้วบ่เอา ดอกพุ่นแท่ง นี่ ใส่ไปในกระต่ายเลยนะ
แหวกยางหาอ้อมชนว่า ก็บ่เห็นหมูเนาะ
สัวสิพ่อเด้นี่
ข้ามบนบ่มีคนในนาสิพอเลย รุ่นนี้ก็ใส่มีดเลย
จับดึงเอาจับดึงเอาด้วย
เปื่อยแล้วก็มีจังไดน้อนี่เนาะ
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
บ่แน่นะมันจะเป็นหัวมัน
อาจจะเป็นหมู่บ่ใหญ่ก็ได้ อาจจะเป็นไปได้ จังซี่นะ มันก็บ่แม่นว่าสิหมู่ใหญ่เสมอไปเด้อพี่น้อง บางหมู่ก็ หมู่สิบดอกหมู่ ร้อยดอกพันดอกจังซี่
เดี๋ยว
นะ
หาเบิ่ง
ไข่ขาวครับ เห็ดไข่ขาว ดอกนี้ตรงแน่อยู่ครับนี่ อันนี้ดอกนี้ปนปนอิ่มนี่นี่ดอกเดียวนี่ หอมหวนหวนเลย
นำหาหมูเห็ดปวกนั่นบ่พอเลย แสดงว่า
ออกซ้ำนั่น
เปื่อยละมั้งนี่
แมน
บ่มันอาจจะออกแต่เมื่อวานละแหละเฮามาบ่ฮอด มันก็เลยเปื่อย
อันนี้ปวกจิกครับปวกแม่ไม้
แต่กินเน่ามันอันนี้สงสัยตัวนั้นเปื่อยบ่ ปลาเทศขอน ขอนกินบ่ได้
ขอนเบื่อ
ขอนเบื่อ ขอนหยาบกินบ่ได้ ออกยาวคือบ่เป็น เห็ดปวกแหน่เบิ่งติล่ะ อุ้ย
เห็ดเบื่อให้พี่น้องได้เบิ่งนำ
ออกก็สุดขอนอีพอดอกอ่อนๆ
บ่แม่นเห็ดขอนขาวแน่เนาะเห็ดบดแน่เนาะ
บ่ เออพูน โอ้ย
เออเป็นเห็ดบดนี่สุดยอดเลยดิ
พูนกำลังอ่อนก็มีเต็มเลย น่าสิเป็นเห็ดบดเห็ดขอนบินแน่เนาะ
แกงใส่ผักติ้วช่วงนี้ยอดอ่อนซะแหม
เอ้ย งามอ่อนซ้อนมันงามเนี่ย มันหยังได เบิ่งติล่ะ
เป็นสั่นเป็นสั่นอยู่ไข่เขียวครับ
อืมเห็ดปวกตาบขาใหญ่ๆ
ปวกตาบปวกตาบปวกตาบงัด
อุ้ย
ขาบวมๆใหญ่ๆครับพี่น้อง
ว่าจะปาก
นะ
ไม่ดีปากสะดก ห่วยตัวตุ่ม
อันนี้ขาอวบแท้แล้วนี่
สั่นๆเด้
ขาอวบทุกดอกครับ บ่ต้องห่วงเลยเรื่องขา
ตุบุอยู่
เฮ้ย
ตัวนี้เน่า
เอาดอกนี้ก่อนโอ้ยดอกนี้บ่เอา เดี๋ยวถ้าฝังไว้ ลกบ่ได้ดอก ต้องเสียมอย่างเดียว
อืม นี่หยัง มันคือดินหยาๆ แท้ๆเลย
มึงกันนะ
นั่น
อุ๊ย เรียบร้อยบ่เกิดซ้ำ
เฮ็ดจั่งใดดีพังบ่
โอ้ยก็ฝังไว้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน ว่าแล้วขี้ดินยาหยานี่
บ่น่าเลย
คันว่าบ่หนาเลยนี่
น่ะ
เออ อ่ะ อุ้ย
มือมือมือขุดเลย พาดดอกยางงามเลยขุดห่างๆกันนะ เออ นั่นละนั่นละอุ้ย
อีหยังนี่ ว้าย ปานนั้นให้ข่อยขุดห่างๆ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
ขามันเบี้ยวมาพี่
แม่นบ่
จะปากจะปาก
มามา บ่บ่บ่มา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 ขุดขุดลงไปหม้องนี้มันก่อน
แหวกไปเบิ่ง เฮ้ย ปานละมันแท้ จะได้นี่
หัวมัน โอ้ยแม่นอีหลี ป๊าด ป๊าดทั้งใหญ่แม่พี่น้องป๊าดขาเปียเรียบเสียบเลย
ขาบิดขาเบี้ยว
อือ
ให้เบิ่ง
โอ้ยปาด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 
อุ้ย
อุ้ย
ยังบ่ทันเบิดอยู่
หมุนอาภาปานเตเห็ดเรียบร้อย
นี่แหละ นี่แหละเป็นเสือ
เอาฝังไว้
บ่เอาเด้นี่หาก
บ่เอาบ่เอา
หากหากอยากเบิ่ง
ฝังไว้ฝังไว้ถ้ากินปีหน้าอีกครับพี่น้อง ไข่ขาวครับ ดอกตูม ไข่เขียวดอกตูมงามๆพี่น้อง เพิ่งหวานครับ ดอกตูมครับพี่น้อง อุ้ยตูมคืองามแต่อันนี้ไหม
เหลืองอีเหียอยู่
ว่ามันทองคำไหม
เนาะอุ้ยเพิ่นมีหน่อ
โอ้ย
ไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะสงสัยสิบ่หมานำรองเท้าสีแดงสีชมพูนี่แหละ ไปเลย
อันอันนี้หมอหมอสำหรับอันใส่อ่าง
<laughs> ไปถ้าอ่างอาย
ใส่อ่าง ว่าพี่น้องว่าแม่นางดอกหวัง หวังว่าโฆษณาสิเข้า
<laughs> โฆษณารองเท้าบูทนะ
เออโฆษณารองเท้าบูทเหมาะสำหรับการเข้าป่า
<laughs> ไป
ลงทงหากบกันสิยี่ห้อนี้ล่ะ
ไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้องพ่อได้แกล้งพ่อได้กินได้อยากอยู่ สวัสดีค่ะ เออสวัสดีมือละแปดร้อยรอบ